ไปผู้เดียวก็ไปบ่ได้ต้องไปสอง
ไว้งัวหลายเนาะ
นี่ยังสิต้อง
ยาก
โดนบันไดเราจังสิฮอดคอกนี่
ไปก็ น้ำทางจริงๆเนี่ยแหล้วนี่เนี่ยหากินเพียงมัน
มันก็ย่างไปจังซี่แล้วว่าติ
เออไปย่างไป หอดทางย่างก็ไวแว่ว่ามันก็ไปไวๆแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้กินเที่ยง
บ่ายสามก็กินเพียงแล้ว
แม่ก็สิก้อยคือกันล่ะแม่เที่ยง แม่ย่างแม่ไป
อัน อยู่คอกน่ะมีอยู่บ่
ฮะ
แล้วมีแต่เท่านี้บ่
เหลือเท่านี้เหรอ
เออ แต่เท่านี้ก็จะ เบิ่งเอาว่าติหญ้าคันมันได้ตัด <laughs>
โอ้บ
เอาจงไว้บ่บ่จงไว้หลายจงไว้ต้องหน่อย
กินกินเพียงเครื่องหนึ่ง
บ่ได้รัก
กินยาทะลีหนึ่งบ่อิ่มเนี่ยเจ็ด
เออ
ยาทะลีหนึ่งบ่อิ่มเลยตอนนี้กินเพียงอีก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่าที่รับชม ช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พน้องมาเบิ่งการเลี้ยงงัวแบบ บ่ต้องใส่ทุนหลายครับพี่น้อง เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติง่ายๆอ่าคุณพ่อหยังเหรอ
จ้าซื้อเขียวก็ได้
พ่อเขียวเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อเขียว
ครับครับ
ตอนนี้อ่าเขามีงัวอยู่จักตัว
งัวที่ผ่าตัว
สิบห้าตัว
อ่า
อ่า เป็นงัว อ่า งัวหยังเหรองัวเขาเป็นงัวบ้านหรืองัวบามันหรืองัวหยัง
งัวไทยธรรมดาเขานี่ล่ะ
ส่วนมากก็เป็นงัวไทยเฮาเนาะ
อ่างัวไทยงัวลาดงัวป่ามันงัวอย่างเขานี่ล่ะ
เอ่อ
ผสมกันแน่
เดี๋ยวเบิ่งก็ยังมี พอพันธุ์ตัวสี
อืม ว่าพันกับเป็น
ใหญ่ๆแดงๆเนี่ยเป็น
สอดบามันนี่จักหน่อย
บามันแหนงหน่อยเนาะเอามาไว้เป็นตัวคุ้มฝูง
อืม อืม
ยากบ่หรือไง
โอ้
จังใดเลี้ยงงัว
จักยากจักง่ายซ้ำนี่ล่ะไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
เออ
อ่า มันก็ ก็ว่ายากบ่แม่นก็ว่าง่ายก็บ่แม่นอยู่จังซี่ล่ะ
คือ ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันเขาเนาะเป็นการเป็นงานอย่างหนึ่งวันเถอะ
อืม งานเอาเฮ็ดไป
เออ
ไปก็อยู่ซื่ออยู่ซื่ออะไรกับ ลำบากก็อยู่ดีมีแห้งไปแล้วคนปวดขาปวดแข้งไปแล้ว
เออ
กันออกกำลังขากำลังแข้งไฟอยู่
โอ้
อืม
ทางคู่มือก็เป็นการออกกำลังกายในตัวปกติเขาเอ่อออกมาเลี้ยงทั้งนอกตลอดบ่เลยจังใด
อ่า อย่างของเราตลอด
ตะ เลี้ยงทั้งนอกตลอดบ่ได้ผูกหญ้าบ่ได้ตัดหญ้าเนาะ
หากินไปเรื่อยๆไป ก็ไม่ได้ดูก็ ตัดแน่
เออ
เล็กน้อยๆไปผสมกันไปแน่กินเที่ยงแน่
ได้ปลูกหญ้าเสริมอยู่บ่หรือจังใด
อืมปลูกหญ้าก็ต้องมาปลูกละปลูกอยู่โคกสองไร่ตัดเป็นแน่ก็
อืม บ่คูเขียวมันดอกว่าติงัวสิบห้าตัว
อืม <laughs> ทำพวกปลูกกันละแต่ว่าก็
เออ
ลองมือก็ได้อยู่หรอกสักสามสี่ทะลีก็ต้องสามมืออยู่หรอกว่า
เออ
ใครน่าอยู่ เพราะมัน อันนั้น หนักลำบาก กันตัดหญ้ากินบนหัวมันห้าไปหลังว่ามันบ่ยิ้ม
ตัดหญ้าก็เปลืองน้ำมันเนาะ
<laughs> อ่า
เพิ่นว่าบ่เปลืองเด้ มาเลี้ยงจั่งซี้ก็ สำบายอยู่ดอกที่ทาง
สบายใจแล้ว
มันหลาย มันอยากไปไสก็ไป ช่วงนี้หน้าฝนก็ หญ้าบ่อึดเนาะไผอยู่
บ่แล้วพอได้กินอยู่ได้มาก้อยแจบไปบ่แห้งปานใด
แต่ละปีนี่เรา ได้ขาย งัวอยู่บ่
ง่าย ไป <coughs> ปีที่แล้วนี่ก็ ห้าหกตัว ปีที่แล้วว่างช่วง เดือน ประมาณเดือน เมษายนนี่ล่ะ
เออ
ห้าหกตัว
ซิมได้บ่เป็นเงินหลายปานใด
อืม
ประมาณเอาก็ได้
มันก็แสนกว่าบาทเองนะ
โอ้ยรายได้งามๆละปีละแสนกว่าบาท มัน
แล้ว
หัวยุ่มๆใครก็ขายข้าวเบิดปี
โอ้ยเขาเป็นราคาของมันโลละหกบาทนะ
<laughs> มันคือมันคือราคาปีนี้นี่ อยาก
เพราะว่า
แล้วอยู่
อ่านอวย
จำบ่พี่น้อง สมชื่อว่า งานเดินเงินดีมีอ่ามีวัวให้ดูบ่ครับพี่น้อง นี่ล่ะ รายได้ที่ขายงัวก็ แสนกว่าบาทก็ถือว่า เป็นรายได้ที่น่าพอใจอยู่ดอกครับเพราะว่าต้นทุนมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือก็ แทบสิเป็นกำไรล้วนๆล่ะเลี้ยงงัวแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็อาจสิได้ใส่ใจจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าอ่าเป็นช่วงฤดูทำนาเนาะครับเนาะ ก็ต้องเบิ่งต้องแยงจักหน่อย แต่ว่าอีกจักหน่อยก็ เข้านาปลาแล้วก็สำบายดอกครับเลี้ยงงัวแบบนี้ปล่อยไปครับ เบิดมื้อเบิดเว็น บ่ต้องได้ลำลีลำไรอิหยังหลาย แล้วก็ เลี้ยง งัวบ้านงัวไทยเรานี่มัน มันดีอ่าอยู่ อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเรื่องตลาดบ่ต้องแบบ ย้านว่าสิมีขาขึ้นขาลงอิหยังซี้นะครับบ่ต้อง เอ่อย่านกระแสตกเพราะว่ามันมีตลาดรองรับอยู่ตลอดครับ เลี้ยงงัวบ้านเรานี่ว่าแต่เอ่ยปากว่าสิขายว่าซั่นว่า นายฮ้อยนี่หุ้มใส่ตืดๆโลดครับเพราะว่าราคามัน จับได้บายได้ง่ายนะครับราคาพอฟังพอซื้ออยู่ งัวแต่ละตัว สองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่านี่ก็ได้แล้วครับ งัวแบบนี้ แล้วก็ทนทานเนาะครับทนทานต่อโรคต่อภัย อ่าของเพิ่นก็มีอยู่ดอกครับโรคภัยเอ่อโรค lumpy skin ว่าซั่นก็ได้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับหายเบิดแล้วบ่ ถือว่าบ่เสียหาย
ไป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  ห่างห่าง ห่าง
ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับเนาะของพ่อใหญ่เขียวเพิ่นแล้วก็ พี่น้อง ของเฮา ตามชนบทนะครับเนาะที่เลี้ยงงัวแบบนี้สิมีให้เห็นอยู่ ตลอดนะครับ นี่แหละครับหม้องอยู่หม้องเซาหม้องคอกเพิ่นก็ได้ง่ายๆครับบ่ต้องอิหยังมากมาย ทนแล้งทนฝนสบายครับเลี้ยงงัวแบบนี้ เอาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับเด้ออย่างใดก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ